สวัสดีครับ
สวัสดีครับแหมพร้อมกันเลยพร้อมเพรียง
<laughs> พบกับรายการอาจารย์ตุ้ยวิทย์อาร์ตนะฮะผมอาร์ตนะครับ
จันตุ้ยภากรครับผม
นะครับตอนนี้เราถึง อี พี สิบกันแล้วฮะอาจารย์
โอ้โหไม่น่าเชื่อทำอย่างรวดเร็วนะครับทุกคนก็วุ่นวายแต่ทำอีกสิบ อี พี แล้ว ไหลไปเรื่อยๆ
<laughs> ฮะ
ก็ใครฟังแล้วชอบนะครับเรื่องเกี่ยวกับการ ชื่นชมงานศิลปะเนาะ
ครับ
ทำให้เที่ยวแล้วมีความสุขมากขึ้น
ใช่
ช่วยกันนะครับนะฮะแชร์ได้เลยนะครับ
ฮะ
วันนี้เราจะคุยถึง
เรื่อง
Laurentian Library นะฮะ
อืมเป็นห้องสมุดของตระกูลเมดิชีใช่ไหมฮะอืม
Medici Laurentian มาจากอะไรครับอาร์ต
ชื่อของเอ่อเจ้าเมืองท่านหนึ่งนะ
Lorenzo
แล้วท่านโลเรนโซนะครับ
ต้องนะฮะ Lorenzo นี่ก็คนคนสำคัญยังไงฮะ
เป็นเป็นเจ้าเมืองคนที่เอ่ออุปถัมภ์ศิลปินต่างๆนะฮะในยุคเรเนซองส์เนี่ยที่ทำให้แบบหลายๆศิลปินที่มีชื่อเสียงเนี่ยที่เราคุ้นชื่อกันนะไม่ว่าจะเป็นอย่างบอนติเชลลี่
อ่า
หรือแม้กระทั่ง
ไมเคิลแองเจโล
ไมเคิลแองเจโลนะฮะ
นะฮะได้ไปเป็นเหมือนกับ
ก็
คนที่เขาเขาเป็นเหมือน patron
อืมครับ
นะครับเป็นเป็นคนที่สนับสนุนงานศิลปะ
ครับ
ทำให้เกิดศิลปินเหล่านี้มีเงินไม่อั้น
อืม
นะพาไมเคิลแองเจโลไปนั่งกินข้าวด้วยแนะนำดูที่รูปนี้กรีกรูปกรีกที่สวยนะอะไรเงี้ยนึกออกไหมฮะ
ครับ ครับ ก็เป็นคนให้เหมือนทุนการศึกษาให้กับเด็กยากไร้อะไรเงี้ยนะครับ
เออใช่นะครับ
อืม
เอ่อเพราะนั้นเนี่ยเขา <coughs> ตรงนี้เราเรียกว่า Loren Lorenzo Complex นะฮะ
อืมครับ
แล้วก็ก็จะมี library มีอะไรอยู่ก็อยู่ตรงกลางแถวๆตรงกลางเมืองนั่นแหละฮะมีทั้งโบสถ์มี
อ๋อ
library แล้วมีวังมีออฟฟิศออฟฟิศก็ออฟฟิศไง
อ่า อืมปัจจุบันก็เป็นหอศิลป์ museum อ่าที่สำคัญของฟลอเรนซ์นะฮะ
นะฮะ museum ใช่นะฮะ ถูกต้องเพราะนั้นเนี่ยก็ Laurentian Library เนี่ยก็อยู่ในซอกนะฮะในซอกนั้นถ้าลอง search ได้เลย Laurentian Library
เป็นเหมือนมุมลับ
ฮะ
อ่า
แล้วก็นะอย่างที่บอกพอเข้าไปเนี่ย อาร์ตก็จะเห็นเนี่ยมันเป็นศิลปะเรเนซองส์เลยนะครับมีเสากรีกเห็นไหมฮะ
อืมครับ ครับ
ประดับทางเข้าผมใช้ว่าประดับเนี่ย มันไม่ได้ทำหน้าที่เสานะมันทำหน้าที่ในการตกแต่ง
อื
นะฮะเนี่ยเนี่ยอันนี้คือเป็น signature เลยแล้วก็
ม เพิ่มความ สวยงาม
ใช่ไหมประตูก็แบบมีจั่ว
อืม ครับ
ซึ่งเป็นแบบ จั่วของพาร์เทนอน
อืม
นะฮะ
ครับ
เพราะนั้นแต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือไอ้บันไดเนี่ยที่เขาเชื่อว่า ไมเคิลเจโลเป็นคนออกแบบ
อื
นะฮะออกแบบเพื่อให้เหมือนกับ
ม
welcoming คนนะฮะให้อยากเดินเข้าไป
ฮะ อ๋อ
อันนี้ไม่รู้ตีความเกินป่ะนะ
ฮะ
อาเราดูดิว่าไอ้บันไดเนี่ยนะฮะ เนี่ยมันจะมันจะโค้งมาข้างหน้า
อืมครับ
ซึ่งอาจจะมีพื้นที่ในการเหยียบเยอะกว่าบันไดปกติ อ่าอันนี้พี่ก็คิดเองนะไม่รู้จริง
อ๋อ อาจจะเป็นเพราะเกี่ยวกับชุดของสุภาพสตรีชั้นสูงในสมัยก่อนด้วยครับอาจารย์
ด้วยมาอ่านอะไรเล่าสิฮะ
ด้วยด้วยก็ด้วยความที่ในยุคนั้นเนี่ยคือ ชุดแต่งกายมันจะค่อนข้างยาวเนาะ
ต้องยกกระโปรง อลังการอ่าฮะ
อ่าดังนั้นเนี่ยพวกคนที่ออกแบบพวกบันไดอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะต้องคิดเผื่อสุภาพสตรีชั้นสูงสมัยก่อนเนี่ยอ่าต้องมีพื้นที่ระยะให้กับแบบกระโปรงที่มันยาวในการที่เดินขึ้น step อ่าอ่าจะเป็นลักษณะแบบนี้
มันต้องมีที่เยอะหน่อย เยอะหน่อย เออก็เป็นไปได้ โอ้แจ๋วเลย อ่าแล้วก็ก็มันก็มันเดินเดินง่ายเห็นไหมมันใหญ่ใหญ่ๆนะใช่ไหม
ครับ อ่ามันจะทำให้สะดวกในการเดินด้วยใช่ครับ
อ่าถูกต้องก็มันก็เหมือนกับ welcoming เข้าสู่แล้ว library ก็คือ
อ่าใช่
welcoming to the knowledge
ใช่คือเป็นแบบที่รวมตัวของคนชั้นสูงสมัยก่อนนะฮะ
นะฮะ ใช่แล้วก็เปิดเปิดให้ความรู้แล้วก็ อย่างที่นะฮะอาร์ตได้พูดในวันก่อนว่า คนสมัยก่อนเนี่ยมีความรู้หนังสือเพียงแค่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะหลังๆก็เชื่อว่าอาจจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับไป
ใช่
นะแล้วคือก็มี priest พวกนักบวชแล้วก็พวกเจ้าเมืองกษัตริย์นะครับแต่ว่า นะฮะ ตระกูลเมดิชีเนี่ยต้องการจะเอาเอกสารกรีกหรืออะไรต่างๆความรู้เนี่ยมาเผยแพร่
ครับ
นะครับแล้วก็ น่าจะเปิดสู่ public ด้วยหรือเปล่าไม่แน่นะแต่ในตอนหลังนี่เป็น public เลย
ครับ
นะครับนะฮะ
ด้วยด้วยความที่ผมเชื่อว่าคือด้วยความตระกูลของเมดิชีเนี่ยเขาเขาเริ่มต้นมาเอ่อคือทำธุรกิจแล้วก็เริ่มมีเงินทองเริ่มมีอำนาจก็อยากจะเหมือนหาศิลปินคนที่มาทำงานศิลปะให้กับตระกูลเขาอะไรเงี้ย
อืม อ่าใช่
เขาก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เหมือนจะ สร้างสถาบันการศึกษาด้านศิลปะให้กับคนในภูมิภาคทัสคานีนะฮะ
ใช่ใช่นะฮะก็มีผลหลายอย่างเลยแล้วก็เป็นทำให้เกิดคนชั้นกลางช่วงนั้นคนชั้นกลางก็เริ่มมีความรู้
อืม เริ่มมีความรู้มากขึ้น
เริ่มมีคนชั้นกลางเกิดขึ้นในการเป็นพ่อค้าเริ่มค้าขายเริ่มอะไรนะฮะและให้ความรู้
ครับ อ่าใช่ ครับ
ก็อย่างที่บอกนี่เป็น library ที่น่า <coughs> เข้าไปอย่างยิ่ง
ครับ
แล้วเด็กกำแพงเนี่ย ก็มีการตกแต่งเป็นเสากรีกมีหน้าต่างเนาะ
อืมครับ
อันนี้เป็น typical เลยนะฮะ
ครับ
เรเนซองส์เรเนซองส์เนี่ยเอากรีกเสากรีกเอาหน้าบันกรีกมาตกแต่งหน้าต่างประตูซึ่งซึ่งไม่ได้ทำหน้าที่อะไรเท่าไหร่นึกออกป่ะแต่เป็นตัวตกแต่งโดยเฉพาะเลย
ครับ อืม ก็เป็นเหมือน pattern ของในยุคสมัยหนึ่งที่ทำตามๆกันเนี่ยนะ
ใช่ อ่าใช่แล้วอาร์ตจะเห็นได้ไหมอันล่างนี่เห็นไหม มันมาจากเสาไอออนิก
อ๋อ
จากนั้นไปไอ้ลูกน้ำเนี่ยเอามาคลี่อันนี้สุดยอดเลย
อ่า ครับ
ก็ไม่มั่นใจว่าใครทำคนแรกแต่ไมเคิลเจโรชอบมากตัวเนี้ย
อืมครับ
ชอบเอามาแปะไว้นะครับอันนี้ก็คือทางขึ้นที่ชัดเลยนะครับ
อ่าฮะ ไมเคิลเจโรที่เขาก็เก่งหลายอย่างเหมือนกันนะฮะ
โอ้ทำได้ทุกอย่างเลยมหัศจรรย์ตรงนี้นะ
อืม ครับ
นะฮะ ก็เนี่ยฮะเป็นทางขึ้นไปตึ๊บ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 นะครับเนาะแล้วก็นี่คือใน
ฮะ
library ซึ่งก็มีเพดานน่าจะเป็นแกะสลักไม้
ฮะฮะ
เนาะ แล้วก็มีทางเดินที่สวยมากน่าจะเป็นหินอ่อนนะครับ
ครับครับเพราะอิตาลีมีชื่อเสียงอยู่แล้วเรื่องหินอ่อนเนาะ
แล้ว ใช่ใช่ใช่แล้วก็เนี่ยแดงแดงกับขาวสวยมากนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีที่นั่งที่เป็นที่นั่งส่วนตัว
อืม
นะนั่งอ่านหนังสือน่าจะเปิดมาได้แล้วก็วางหนังสืออะไรพวกนี้นะฮะ
ครับครับ
อันนี้ก็ใช้งานมาห้าร้อยปีแล้วไม่น่าเชื่อ
ให้อารมณ์เหมือนเหมือน นั่งอ่านหนังสือในโบสถ์เหมือนกันนะ
เออเออขาเออถ้าคล้ายๆกันนะมี
คล้ายๆที่นั่งแบบลักษณะแบบนี้นะ
คล้ายๆโบสถ์ง่าย
ก็แสดงคือด้วยความคนสมัยก่อนจะไปอ่านหนังสือกันจริงอ่ะก็คือจะต้องเข้าโบสถ์นั่นแหละเพราะในโบสถ์จะมีหนังสือให้คนสามารถอ่านได้ในยุคก่อนๆเนี่ย
อ่าใช่ ใช่ใช่นะครับก็อันนี้ก็เป็นเป็น library ที่แนะนำเลยนะฮะซึ่งทัวร์อื่นๆก็
ครับ
ไม่ค่อยได้จัดเท่าไหร่นะครับนะฮะในบรรยากาศนี้แล้วเราเข้าไปอันนี้ที่พื้นนะสวยมากเลยนะฮะ
อืมตรงที่ ครับ เออสวยมาก
น่าจะเป็นหินอ่อนสองสีแล้วก็มาแกะอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม ครับครับ
แล้วก็เวลาเราเดินเข้าให้เดินข้างๆตรงขาวๆ
ครับ
ก็เอาพรมปูให้เราเดินนะฮะเราเดินตรงแต่ห้ามเหยียบไปตรงกลางลายนี้นะครับ
อืม อืม
สวยมากนะฮะอ่าแล้วมันก็มีมีห้องนึงเป็นแบบเป็นโดมด้วยเห็นไหม
อืมต้น
มาจากไหน
ต้นแบบคล้ายๆเหมือนที่แพนตีนอน
Pantheon Pantheon Pan แปลว่า all
อ๋อ
Theon God
จอห์น
เพราะว่าเดิมมันเป็นวิหารของเทพเจ้า
ครับ
หลากหลาย แล้วก็ในมันเปลี่ยนเป็นโบสถ์
อ่า
อ่าอันนั้นเก่าจริง
ครับ
แล้วก็จำได้มันก็จะมีเจาะรูให้แสงนะฮะแบบนี้
เป็นแสงธรรมชาติเข้ามา
แสงธรรมชาติเข้ามา
อ่าเพราะเมื่อก่อนยังไม่มีไฟฟ้าใช้กันเนาะครับผม
อ่าแล้วก็ support โดยสาวเนี่ยนะฮะเป็นสไตล์เรเนซองส์เลยเนี่ยช่องช่องแบ่งช่องแบ่งความสมมาตรนะฮะเพราะว่าอย่างเช่นไอ้แพนธีออนเนี่ยข้างบนมันก็จะเป็น
อืม ครับครับ
ช่องช่องช่องจำได้ไหม
อืมอืมครับ
เรเนซองส์ได้จากตรงนั้นมาด้วยนะครับ ก็ใช่ครับก็มาชวนนะครับรายละเอียดก็กำลังจะออกแล้วนะฮะคลิปเรเนซองส์ของอาจารย์ภากรนะครับเหนือสองถึงสิบสองเจาะลึกนะฮะอันนี้เป็นอันหนึ่งที่ทัวร์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีแล้วเราเจาะทุกขุมเลย
อืมครับ
ของเรเนซองส์นะครับ
ครับผมถ้าสนใจอยากไปเที่ยวอาจารย์ภากรก็ติดต่ออาจารย์ภากรได้เลยครับ
ได้ครับขอบคุณมากนะคร
ครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ